เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีนะผู้ชมในเลือกซื้อเลือกชมกันครับ บ้านสวนบรรยากาศดีราคาสุดคุ้มครับตัวบ้านก็เพิ่งสร้างนะครับสร้างได้ไม่นานเท่านั้นเองเป็นบ้านสไตล์ลอฟครับพร้อมกับสวนผสมด้านข้างติดคลองด้วยนะครับสุดฟินเลยทีเดียวครับสามารถสร้างศาลาริมน้ำนั่งรับลมชมวิวริมคลองกันได้ครับ เหมาะสำหรับพักผ่อนวัยเกษียณบรรยากาศดีๆโอโซนดี ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับ แปลงนี้สวยคุ้มครับบรรยากาศดีด้วยถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับบ้านสวยๆทำเลดีๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ ตรงนี้ครับใกล้กับทุ่งโป่งทองครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับใกล้กับทะเลแหลมแม่พิมพ์ใกล้ปากน้ำประแส ตัวบ้านก็เพิ่งสร้างได้1ปีเท่านั้นเองล้อมรั้วเรียบร้อยนะครับรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน ในพื้นที่บ้านครับก็มีทุเรียน30ต้นนะครับ และมีละมุดอีก10ต้นในผลผลิตได้แล้วมังคุดต้นใหญ่1ต้นติดทางสาธารณะเข้าออกได้2เส้นทาง แต่ตรงนี้ห่างถนนคอนกรีตเพียง300เมตรเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ไกลครับก็แจ้งกันไว้ก่อนครับ นี่ครับติดคลองตามนี้เลย ทำศาลาริมน้ำนั่งตกปลานั่งเล่นรับลมชมวิวจิบกาแฟกันได้ฟินๆเลยทีเดียวครับเหมาะในการพักผ่อนมากๆนะครับไม่ไกลแหล่งท่องเที่ยวด้วย เนื้อที่กว้างถึง349ตารางวา เปิดราคามาที่ 2,650,000 บาทเท่านั้นครับแปลงนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับยังไงก็สามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ บ้านสไตล์ลอฟครับสวยๆเลยครับ บรรยากาศก็สุดฟิน พิกัดอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ